ก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่มอบไอศกรีมมาให้กองพลได้ทานนะครับขอบคุณมากครับ
อารมณ์ดีเพราะมีความสุข ไม่มีทุกข์จะให้ไม่สุขได้อย่างไร ความรักนั้นเหมือนต้นไทรแต่กิ่งใบคลุมใจร่มเย็น
นะครับ สำหรับไอติมวันนี้ก็ขอขอบคุณพนักงานการท่าเรือแห่งประเทศไทยและเพื่อนๆทุกคน
อารมณ์ดี เพราะมีเธออยู่
อร่อยมากครับ
ก็มันรู้ว่ามีใครอยู่ข้างใน
อร่อยมากจริง
หลับตาคิดถึงเธอเมื่อไร ปลื้มใจและอารมณ์ด
ไอติมอร่อยไหม
ี
Sedap.
กินเราก็
Sedap.
กินสบาย
Oh, sedap banyak.
Sedap banyak-banyak.
กิน
Iya.
อะไรก็ลื่น นอนเราก็นอนสบายทุกคืนเป็นความสบายส่วนตัว อารมณ์เย็นเหมือนน้ำในโอ่ง ก็มันโล่งเมื่อได้รักใคร กุหลาบน้อยลอยกลางใจคิดถึงที่ไรก็อารมณ์ดี
พี่หยิบก่อนนะ
ผมตัวแทนร้อยตำรวจ52ขอขอบคุณ การท่าเรือแห่งประเทศไทยและเพื่อนๆ
สวัสดีค่ะ หนูต้องขอขอบคุณการท่าเรือแห่งประเทศไทยและเพื่อนๆที่ให้การสนับสนุนและส่งกำลังใจให้กับพวกหนูนะคะ ที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่3จังหวัดชายแดนใต้ ถึงแม้ว่าปีใหม่นี้พวกหนูจะไม่ได้กลับบ้าน แต่ก็ต้องขอขอบพระคุณมากค่ะ
กินเราก็กินสบาย กินอะไรก็ลื่น นอนเราก็นอนสบายทุกคืนเป็นความสบายส่วนตัว อารมณ์เย็นเหมือนน้ำในโอ่ง ก็มันโล่งเมื่อได้รักใคร กุหลาบน้อยลอยกลางใจคิดถึงที่ไรก็อารมณ์ดี